ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับทุกคนว่าทุกวันนี้เล่น RoV จะต้องเจอแต่ Grakk แน่นอนแล้วครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่เอาชนะ Grakk ด้วยวิธีการเล่น offlane สู้นั่นเองครับควรจะหยิบตัวควรจะหยิบตัวไหนแล้วก็ตัวไหนที่มันแก้ได้อีกในตำแหน่งอื่นๆนะครับพอฟังไปให้จบคลิปเป็นน่าจะพูดอธิบายให้หมดนะครับ
อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay
ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมากการันตีจากผู้ใช้จริงถึง
การัน
สามแสน คนรวมถึงตัวผมด้วยสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด
สะดวก
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่
และ
Code MYRMIE ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง
เบส
Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลยเพื่อนๆอย่าคิดว่าเพื่อนขึ้นซูไม่ได้นะเว้ยผมมั่นใจว่าผมพาคนดูไปได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมมีกำลังใจไปถึงฝั่งฝันช่วยกดติดตามให้ผมได้โล่เงิน
เพื่อนๆ
YouTube ด้วยนะครับแล้วไปดูเกมกันไปมาครับทุกคนมาดูหน้า draft กันนะครับฝั่งตรงข้ามว่าเขาจะหยิบตัวไหนนะครับตอนนี้ฝั่งเราอ่ะหยิบเป็นปลาหมึกมานะครับแล้วฝั่งเขาก็แบนแวนแบนเนี่ยฉลามนะครับแบนเอนโซฝั่งเรามาจ้าตอนนี้มันก็มีโบบาลอนที่หลุดเนาะแล้วก็มี Grakk นะครับฝั่งเราก็หยิบเป็นปลาหมึกมาปลาหมึกฝั่งเราถ้ามันจะแพ้ก็แพ้พวกฮายาฟอเรนอะไรอย่างเงี้ยครับมาลอดเนี่ยที่จะทำ true damage ใส่มันแล้วแบบรุนแรงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเบสจะสรุปแบบเร็วๆนะครับจากนั้นก็รอทีมเราเลือกครับคือทีมเราไม่มีคนขอนะครับผมก็เลยข้างครับกดฟอเรนมาเลยได้แหละครับทุกคนเหตุผลที่เพื่อนควรจะเล่นฟอเรนให้เป็นนะครับเพราะฟอเรนมันสามารถแก้ตัวพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเวลาข้อเสียมันก็มีเยอะกว่าคนอื่นเหมือนกันนะครับข้อเสียคือมันก็โดนไม่ได้เหมือนกันครับฟอเรนน่ะอ่ะตัวละครมันเก่งกว่าคนอื่นใช่ไหมแต่ตัวละครมันก็โดนลุมมันก็ไปไม่เป็นน่ะเพราะว่าอะไรมันไม่เชิงว่าไปไม่เป็นนะครับเหตุผลก็คือมันเคลียร์ creep ไม่เก่งไว้เพื่อนฟอเรนน่ะนอกนั้นน่ะเรื่องการใส่เดี่ยวมันได้หมดนะครับแบบเวลาโดนได้ในป้อมอะไรเงี้ยอ่ะมันจะเคลียร์ creep ยากนิดนึงมันจะต้องเป็นแบบเป็นรูปแบบของการลำสวนอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้แล้วเขาก็หยิบลอเรียวมาแก้เบสอีก pick หนึ่งเห็นปะแล้วเขาก็หยิบไอรีมาเพราะว่าไอรีอ่ะเป็น true damage ตามที่เบสบอกคนดูได้ไหมก็จะมีมาลอดมีฮายามีมาแล้วก็อะไรอีกตัวนึงครับฮายาเตะเออฮาลอดฮายาเตะแล้วก็อะไรนะอีกตัวหนึ่งเบสลืมละเออฟอเรนเบสพูดไปเขาก็เลยนะครับหยิบไอรีมาไอรีมันเป็น true damage จริงแต่ว่ามันเกิดช้านั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมไม่ได้พูดไปว่าเขาจะหยิบ true damage ตัวนี้มาคือเป็นตัวที่โลกลืมแล้วเพื่อนๆมาเริ่มเกมมาเลยดีกว่าครับผมไม่สนแล้วทุกคนตอนนี้ผมกำลังพากท่ามกลางสายฝนที่ตกนะครับคือผมอยากลงคลิปทุกวันนะครับไม่รู้ว่ามันจะดีไหมถ้าผมจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะมาเริ่มเกมมาเลยครับเวลาปาดอกเก็บเก็บปาดอกเก็บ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 นี่คือ skill สองนะครับผมหมายถึง skill สองปาดอกของสองปาดอกสองสองคนดูบอกให้ผมสอนรำหลายรอบแล้วมามาลองดูกันเลยดีกว่าครับคือจุดอ่อนของ florentino เวลหนึ่งคือมันจะยังไม่เก่งนะครับเราพยายามออกมาเคลียร์ creep นะครับเจอไอรีไม่แพ้นะครับเคลียร์สู้ได้นะเวลากด skill สองรัวๆให้ skill หนึ่งมันกลับมาถอยเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองอ่าประมาณนี้เก็บดอกสองสองแบบนี้โอ้โหเสียดายนี่ไม่ติดผมคิดว่ามันน่าจะได้นะครับแต่ว่าที่มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเบสไม่ได้ออกดาบชิ้นเล็กมาก่อนนะครับถ้าเบสออกดาบชิ้นเล็กมาก็คือจะได้แน่นอนนะครับใน first blood นี้ก็ถือว่าพลาดไปครับอ่าไอรีก็เหมือนกำลังจะออกมาเคลียร์นะครับเรายังมีเลือดหลังป้อมอยู่นะครับไม่ต้องถอยสุดก็ได้นะเดี๋ยวเรากลับไปเก็บก่อนนะครับเล่นเชิงกันไปมาครับทุกคนตอนนี้เราจะมาเก็บเลือดหลังป้อมกันนะครับจากนั้นนะครับเวลาลำเบสจะอธิบายให้ฟังนะค่อยๆนะอย่าโดนดาวกระจายไอรีนะครับเวลาเจอไอรีเก็บสองดอกเออเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองเออประมาณนี้นะครับอาจจากนั้นก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ มาพยายามคุมปูนะอ่ะเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองอ่ะเวลาลำนะครับหาตัวกดตีสองสอง ตีนี่คือไม่ได้หมายความว่าตีอะไรก็ได้นะตีก็คือไอไอ passive รอบตัวฟอร์เรนน่ะที่มันจะมีกลมๆกลมๆน่ะนั่นคือผมจะใช้คำว่าตีนะก็คือแบบเกี่ยวเข้าไปอ่ะถ้าเกิดฟอร์เรนไม่มี passive ผมจะไม่ได้ใช้คำว่าตีอ่ะเห็นไหมเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองดูนะมันถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามี passive หรือไม่มี passive อ่ะดูที่ไอตัวบนหัว flicker ครับมันจะมีรูปสีแดงๆขึ้นมาเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตนะอ่ะเห็นไหมสีแดงๆขึ้นมานั่นแหละครับมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปตีแล้วมันจะทำให้เราปาดอกต่อได้อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นก็เก็บมังกรเล็กมาก่อนนะไอพื้นฐานนี่เบสจะไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าตอนนี้จะโฟกัสที่แบบการแก้แก๊กเนาะแต่จะสอดแทรกการลำไปให้นะครับก็คือฟอร์เรนกับไอริถามว่าใครชนะใครก็คือไอริก็ไม่แพ้ฟอร์เรนนะครับถ้าเล่นทรงๆปาดอกกระจายตีเข้าออกก็ไม่แพ้สู้กันได้นะครับตอนนี้ผมจะมาเราจะไม่แปะล้อเลี้ยวนะครับแค่ปาดอกพอไม่คุ้มนะ แต่เรามายืนบังๆให้เพื่อนก่อนนะครับตอนนี้อ่ายืนบังยืนบังนะครับไม่ให้แบบว่าเพื่อนเขามาแย่งมังกรได้เนาะ แล้วจังหวะนี้ครับมาครับ ไปครับกลับเลนครับตอนนี้ไม่มีอะไรครับกลับเลนได้เลยครับสบายๆไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้นนะครับฝั่งเขาก็ยอมให้เรา contest มังกรใหญ่ไปเลยนะครับ contest เลยเพื่อนฝั่งเขายอมให้เราได้มังกรใหญ่ไปไม่ได้เข้ามา contest พูดผิดพูดถูกขออภัยครับจังหวะนี้โหเฟนิกมาเวทบูเราไปนะครับถือว่าเกรียนเลยครับช็อตนี้ผมก็จะพยายามมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องคนนะครับจากนั้นก็เคลียร์ creep เสร็จพยายามเดิน gank นะครับ อย่างก็เดินมาตอนนี้เฟนิกก็อยู่แถวนี้นะครับพยายามหลบดาวกระจายให้ได้นะสังเกตว่ามี passive แดงๆเนี่ย พาร์ท trick ของฟอร์เรนก็คือพยายามทำแบบเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมอะประมาณแล้วแบบเวลาเรามี passive แบบพยายามทำเป็นเดินแล้วแบบชิ่ง creep เข้าไปแล้วแปะเลยอะไรเงี้ยอ่ามันขอค่าจะคิดไม่ถึงนะครับว่าเราจะทำมันมันจะค่อนข้างไวเลย นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีจังหวะในเกมนี้ให้เพื่อนๆได้ดูหรือเปล่านะครับคือมันจะมี passive ชิ่ง creep แล้วแปะคนเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับอาจจะในวันนี้ไอริมาแปะเข้าหน้าเก็บดอกขวาย้ายไปเก็บดอกซ้ายดอกดอกอ่าจังหวะนี้ค่อยๆรีบไม่ต้องปาดอกเร็วครับค่อยๆครับเก็บดอกสองสองอ่าประมาณนี้เห็นไหมไม่ต้องรีบลำครับในกรณีที่แบบเราเราไม่ต้องรีบที่จะไปซิ่งขนาดนั้นนะครับเราเล็งให้ชัวร์นะครับเก็บดอกที่แบบมันจะลำสมมติเราจะเก็บดอกไหนเพื่อที่มันจะให้เราลำต่อไปได้อ่าต้องต้องคิดนิดนึงอันนี้คือมันไม่มีตายตัวนะเบสเล่นแรกๆเบสก็งงแล้วแบบเฮ้ยฟอร์เรนนี่มันต้องเก็บหลอดดอกไหนกันก่อนแน่ๆว่าสัตว์สุดท้ายพอเพื่อนๆเล่นไปอ่ะเก็บดอกที่มันสามารถต่อ combo ได้อ่ะเมื่อกี้เบสไปเก็บดอกไกลก่อนแล้วเบสเขาย้อนกลับมาเก็บดอกใกล้เพื่อที่ว่าไอรีมันต้องหนีเข้าป้อมอยู่แล้วถูกป่ะประมาณนะครับทุกคนอ่ะมาเราดูในเกมมันต่อครับอันนี้ก็ยังไม่ไม่ได้เจออะไรกับแก๊กมากครับแต่ว่าปกคลิปคือแบบตัวแก้แก๊กนะครับประมาณนี้เลิกกลัวแก๊กได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะครับที่ผมจะบอกคนดูเนาะแต่ก็ มันก็ไม่ง่ายนะครับมันต้องการเล่นมันต้องผ่านการยืนในเลนไปก่อนครับไม่ใช่ว่าเออเกิดมาเราจะไปใส่แก๊กได้เลยครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ครับว่าฟลอเรนติโนมันทำอะไรแก๊กได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ก็ปาปาดอกของสองนะครับอ่าปาดอกถอยเก็บดอกสองสองถอยเก็บดอกสองสองแบบนี้นะครับจะส่วนจะถอยเก็บดอกไหนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับมันอยู่ที่การ fight ด้วยนะครับมันไม่ตายตัวตอนนี้ผมก็เนี่ยพยายามเก็บ passive เงี้ยอ่ะชิงเข้ามาแล้วแปะอ่าเห็นไหมที่เบสบอกคนดูเก็บดอกซ้ายย้ายไปเก็บดอกขวาเนี่ยเห็นไหมพอเบสอันนี้เดี๋ยวเบสอธิบายฟังเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองอ่าเห็นไหมกด เมื่อกี้เห็นไหมพอเบสไปเก็บดอกดอกใกล้ก่อนเว้ยแล้วเห็นไหมมันทำให้เบสเกือบจะลำไอรีไม่ทันเห็นไหมทีเนี้ยนั่นนั่นคือเหตุผลว่ามันไม่มีอะไรตายตัวถูกไหมก็คือเมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปคือเราควรที่จะเก็บดอกดอกไกลก่อนแล้วค่อยกลับไปเก็บดอกใกล้อันนี้เจอเฟนิกซ์เนาะนะครับเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองครับปาดอกปุ๊บพุ่งเข้าไปเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองโอ้โห ตัวกระตุกนิดเดียวครับทุกคนช็อตนี้ใน stream ก็ซีฟู้ดเลยครับแบบนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเกิดมาล้างตากันใหม่มันถอยไม่ได้แล้วไงทุกคนคือจังหวะมันแบบเออผมผมเก็บไอรีมาแล้วนะครับคือมันไม่เหลือละแต่ถ้าให้เดินกลับมาโอกาสที่จะไม่รอดสูงกว่านะครับเพราะว่าเราจะแบบโดนปิดกี่ตัวก็ไม่รู้อะแต่ถ้าเรา warp ไปเลยมันอาจจะรอดนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นเฟนิกซ์ไงถ้ามันเป็น carry ตัวอื่นมันเดินมามันก็ไม่ขึ้นลูกกระตายครับเพื่อนๆ get ป่ะนั่นแหละคือความเกรียนของไอ้เฟนิกซ์นะครับมันเป็น carry ตัวเดียวที่ทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็แลบโยแลบโยกันเลยนะครับตอนนี้ปลาหมึกโดนดึงมาครับแล้วจังหวะนี้myrmie มองเห็นครับแล้วกำลังจะชิ่ง creep ข้างหน้าเข้าไปเบสอยากจะให้เพื่อนๆเห็น creep ตัวนี้ไหมครับชิ่งเข้ามาแล้วแปะเลยครับอ่าลำต่อครับเก็บดอกครับเก็บดอกยังไงจิ้มครับเก็บดอกแล้วจิ้มครับตีธรรมดาไม่ต้องรีบครับใจเย็นเวลาเจอรอเลี้ยวต้องใจเย็นหน่อยตัวมันพิ้วครับชิ่ง creep มาจังหวะนี้ครับรอครับเอา passive จิ้ม creep ครับอ่าลำ creep ก่อนครับหาเหลี่ยมครับพลาเล่นฟอร์เรนพยายามหาเหลี่ยมเกี่ยวเข้าไปอ่าตัวมันจะต้องใช้เหลี่ยมนิดนึงในการชิ่ง creep บ้างแหละชิ่งป้อมบ้างแหละชิ่งแผงหน้าเข้าไปบ้างแหละ flicker ดอกบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะต้องใช้เหลี่ยมนิดนึงนะครับตอนนี้ก็มากลับเข้าสู่เลนกันต่อครับเฟนิกซ์ก็โผล่กลางเนาะไอรีอยู่ตรงนี้นะครับตรงนั้นก็ยังไม่โผล่เบสก็จะไม่ลึกมากนะครับอ่าพยายามเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเบสเล่นเหลี่ยมป่ะอ่าพยายามแบบ passive จิ้ม creep แล้วแปะคนต่อเนี่ยมันมันจะหลบยากครับอ่าแต่ถ้าเกิดเดินเข้าไปแปะทื่อๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ฟอร์เรนมันไม่ค่อยทำกันนะครับมันค่อนข้างที่จะยากที่จะเดินเข้าไปแล้วแปะนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับที่รอดอีกสี่สิบโดนขัดอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep ก่อนครับไม่ต้องรีบใช้ ulti นะจังหวะที่แบบมันมันอย่าไปแปะมั่วนะครับอ่าก็คือเล่นธรรมดาไปก่อนแบบเนี้ยอ่าอย่าอย่าไปแปะมั่วนะครับค่อยๆไปอ่ะเก็บดอกครับ อย่าลืมมาทวน combo กันนะครับทุกคนเก็บดอกสองสองอ่ะแปะ ulti ปุ๊บเก็บดอกยังไงโอ้โหนี่เบสเบสเบสแบบลังเลกับชีวิตครับเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองครับจังหวะนี้อ่ะอันนี้คือคือผมเส้นกระตุกนะครับเก็บแบบลังเลกับชีวิตนะครับว่าจะเอาดอกไหนดีนะครับก็เลยแบบเกือบไปออกมาตั้งหลักกันใหม่นะครับช็อตนี้ฟลอเรนติโนนี่คือตัวที่ต้องมั่นใจนิดนึงครับเวลาหยิบมาเล่นเพื่อนๆต้องมั่นใจในการเล่นแล้วก็เด็ดขาดอ่ะตัวละครตัวนี้คือมั่นใจเด็ดขาดกล้าเล่นนะครับคือจะไม่สามารถที่จะมาแบบแบบตาต่อนยอนนะเพื่อนคือแบบไม่กล้าเล่นไม่กล้าเข้าคือคือตัวมันจะไม่ใช่สไตล์นั้นเลยครับ ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะชิ่ง creep ตัวเล็กๆตรงกลางเห็นไหมอ่า creep มันยังไม่หล่นชิ่งเข้าไป flicker ดอกเข้ามาแปะเพราะว่า ulti มันแปะไม่ถึงนะครับอาจังหวะนี้ที่เบส flicker เข้ามาเพื่อที่ว่าเบสจะขอให้มันแปะ ulti โดนนะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปลำกลางวงเพื่อที่ว่าเบสชิ่ง creep มาแล้วเบสแปะ ulti เลยมันจะไม่โดนจังหวะนี้ชิ่งป้อมไป passive สองสองปาดอกเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองอ่าเห็นไหมนี่คือวิธีการเล่นฟลอเรนติโน่นะครับอ่ะทันไหมทันไหมผมไม่รู้จะสอนยังไงวะเพื่อนฟลอเรนติโน่ตัวแบบต้องทำยังไงอ่ะนะครับผมก็สอนแบบในแบบของผมแบบเนี้ยคนดูพอเข้าใจไหมเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองเก็บดอกกดสองสองคือจะไปเก็บดอกไหนก็ได้เบสบอกแล้วเก็บดอกไกลก่อนเข้าไปเก็บดอกใกล้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆต้องต้องรู้เรื่องแบบ passive มันก่อนยิ่ง skill สองมันยิ่งเรากดรัวๆไอ้ skill หนึ่งอ่ะมันจะกลับมาปาดอกได้อีกครั้งไง get ปะ ไปกันต่อครับทุกคนไอ้จังหวะนี้ที่ผมพากพากพากมาเนี่ยครับที่ได้ยินเสียงแบบฟ้าร้องอะไรเงี้ยคือคือไม่ใช่คอนเทนต์นะครับนี่คือผมพากท่ามกลางแบบสายฝนเลยนะครับอยากจะเป็นแบบวัยรุ่นลงคลิปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมารอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้เจ็ดนาทีผ่านไปนะครับเห็นไหมเมื่อกี้เบสแปะไป graak แบบทำอะไรไม่ถูกเลย graak เห็นไหม นะครับใครที่ไม่ชอบ Grakk ฝึกตัวนี้เลยครับใครที่ไม่ชอบพวกตัวแท้งทั้งหลายใครไม่ชอบต้นไม้นะครับอะไรฝึกตัวนี้ไว้ได้เลยครับโกงมากแต่ว่ามันก็เล่นมันก็แลกมาความที่เสี่ยงเหมือนกันครับตัวมันดาบสองคมครับคุณสามารถเป็นเทพฟอร์เรนได้ในตานี้และคุณก็สามารถที่จะศูนย์ห้า ศูนย์หกได้ในเกมถัดไปเช่นกันถ้าคุณโดนลุมแล้วไม่มีใครมาช่วยคุณแบบนี้แล้วครับมันไม่สามารถที่จะบอกได้ครับตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เคลียร์ wave ได้โดดเด่นนะครับไม่สามารถคาดคะเนได้เลยครับแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสทำได้ draft มาใน draft ที่เหมาะสมเราควรจะทำให้ถึงที่สุดครับอย่างเช่นตานี้นะครับนายเบสก็มาตีป้อมแล้วครับตอนนี้เขาโผล่ล่างหนึ่งนะครับโผล่กลางสองเฟนิกซ์กำลังขึ้นมานะครับตอนนี้เราก็รีบพยายามทำเกมเนาะเก็บดอกสองสองเก็บดอกกดสองสองอ่าปาดอกพุ่งเก็บดอกสองสองพุ่งเก็บดอกสองสองพุ่งเก็บดอกสองสองแบบนี้อ่าเห็นไหมผมจะท่องกับคนดูจะจำได้นะครับอาจากนั้นก็มา red buff นะครับปาดอกมาเก็บดอกสองสองประมาณนี้นะครับ ตัด red เข้ามาแล้วก็แปะ Grakk นี่ตามที่เบสสอนเลยเห็นไหมอ่าชิง creep มาฝั่งตรงข้ามหลบไม่ทันครับอ่าไม่ค่อยต้องรีบครับเป็นเป้าได้เลยครับเห็นไหมแก้ Grakk สบายๆครับอ่าเห็นไหมใครไม่ชอบ Grakk ลองดูครับ สบายสบายครับทุกคน Grakk คือแบบร้องไห้อะครับถ้าโดนฟอร์เรนลำอ่ะทุกคนใครที่ไม่ชอบ Grakk ลองดูครับ ประมาณนี้ประมาณนี้จังหวะนี้ผมก็จะ flick ดอกใส่ล้อเลี้ยวนะครับแต่ว่าเอาตัวโอ้โหใจตรงกันก็จังหวะนี้ซีฟู้ดเลยครับรีบเพนก่อนครับโอ้โห flick ดอกเข้าไปครับอันนี้อันนี้ผมล่อนะผมมีดาบวีคอยู่ไม่ได้แอคนะครับผมจะเข้า dash มาผมจะลำสวนนะครับเพราะว่าตอนนี้ของผมนำเนาะแล้วที่ถ้าเกิดว่าเขาถอยเข้าป้อมผมก็จะจิ้ม passive ป้อมมันก็น่าจะแตกแล้วมันเหลือแค่สองร้อยไงครับประเด็นเฟนิกซ์จะไล่ครับเอาไงครับเอาไม่เอาครับไม่เอาครับจังหวะนี้แต่ผมจะเอาครับแต่ผมก็จะเข้าไปแปะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันก็ไปดีกว่าครับจังหวะนี้ไปดีกว่าทีนี้มันก็เหลือแต่จังหวะขึ้นบ้านแล้วเพื่อนๆจังหวะนี้ตอนเราไม่ควรเล่นแล้วนะครับเลือดเราเหลือครึ่งหลอดต่ำกว่าครึ่งหลอดอีกนะครับก่อนที่เราจะลำแล้วแบบลำให้เด้งเลือดมันเด้งกลับขึ้นมาได้นะครับมันไม่ใช่ง่ายนะครับแนะนำว่าอย่าประมาทนะครับให้เรารีบกลับเลยเสียงฟ้าที่ร้องอยู่ตอนนี้นะครับไม่ใช่ sound effect แต่อย่างใดนะครับคือของจริงนะครับเบสก็พากท่ามกลางสายฝนนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปและเบสก็อยากลงด้วยเอาไว้ง่ายคือผมอยากได้หนึ่งแสนผู้ติดตามครับผมขยันลงมากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าบางคลิปมันมันไม่ค่อยที่จะถูกใจเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันขาดหายอะไรไปผมขอโทษครับผมพยายามที่จะทำทุกวันเพื่อที่จะได้รู้ข้อผิดพลาดว่าเราควรจะทำคลิปยังไงดีไม่ดีคนชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าจุดประสงค์หลักของเบสก็คือทำให้ทุกคนขึ้นสู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับจะมีทีมหรือไม่มีทีมก็แล้วแต่นะครับผมจะทำให้พวกคุณกล้าโซโล่ขึ้นร้อยดาวให้ได้นะครับผมสร้างช่องนี้มาจุดประสงค์ยังเหมือนเดิมครับมาดู fight นี้กันบ้างครับมี creep ตรงกลางให้ชิงครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรให้เล่นครับตอนนี้แล้วไอ้นี้มาทำบนแบบนี้ครับป้อมบนเหลือเลือดอยู่นิดนึงครับแต่ตรงกลางเหมือนจะเราจะมีประเด็นครับซึ่งตอนนี้นะครับ Dark Slayer ก็ยังไม่ได้ถูกจับจองยังไม่ได้เกิดขึ้นมาให้ตีครับเราก็ต้องขึ้นไปทำ wave บนก่อนนะครับเพราะว่าไอรีก็ทำ wave มาเนาะก็เหมือนเดิมครับหน้าที่ offlane ไม่ว่าเราจะได้เปรียบยังไงก็ไม่ควรที่จะทิ้งเลนเด็ดขาดนะครับอันนี้ผมจะ ulti ออกมาเลยนะจำได้ครับตอน stream เพิ่ง stream ไปเมื่อวานนี้นะครับ ulti ออกมาเคลียร์ creep เลยนะเพราะว่าอีกสักพักเลยอ้าวจังหวะนี้หยานโดนเฟนิกซ์ solo kill ไปครับไม่เป็นไรสกอร์เราตอนนี้ เจ็ดหนึ่ง ครับอ่ะตอนนี้ครับฝั่งตรงข้ามก็เก็บเราได้ตัวหนึ่งครับเริ่มจะบีบสูงเหมือนกันครับตอนนี้ Dark Slayer กำลังจะเกิดในอีก สี่สิบแปด วินะครับเป็น Dark สิบสอง ตัวนี้ก็สำคัญครับแต่ว่า timing ที่หยานหล่นลงไปก็ไม่ใช่ timing ที่สำคัญอะไรมากนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือไม่มีอะไรครับเสียก็เสียไปครับตัวเดียวรอเพื่อนเกิดแป๊บเดียวครับแต่ถ้าเกิดไปโดนเพิ่มเนี่ยตอนนี้มีอะไรแน่นอนครับมาครับตอนนี้ผมก็เคลียร์เลนครับหน้าที่เบสบอกทุกคลิปครับเคลียร์เสร็จเชื่อมกลางเคลียร์เสร็จเชื่อมกลางครับตอนนี้หา creep กลางเพื่อชิ่งไปแปะจำที่เบสบอกได้ไหมอ่าหา creep กลางเพื่อชิ่งไปแปะจำที่เบสพูดได้ไหมครับ หา creep กลางเพื่อชิงไป แปะแล้วโอ้โหโอ้โหซีฟู้ดเลยครับแบบนี้โอ้โห flicker ออกครับแล้วเหมือนจะรู้ทันเลยครับทางด้านของตัวแม่นะครับเนี่ยตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep ล่างก่อนครับเหมือนเดิมครับทำเลนเชื่อมกลางทำเลนเชื่อมกลางใครไม่ทำเราทำครับเราจะได้ตังค์ครับจะได้รวยจะได้แบกทีมได้นะครับอ่ะตอนนี้เจอทางด้านของเฟนิกซ์ครับเจอแบบกระทันหันสัญชาตญาณครับพยายามที่จะกดดาบบีกแล้วไม่กดในตอนแรกครับเลือกที่จะกดในจังหวะที่ stack จะแตกแล้วเข้ามาปาดอกจังหวะนี้โอ้แล้วเบสติด slow มากคนดูอาจจะงงว่าเฮ้ยเบสยืนทำอะไรวะทำไมมันไม่ไปเก็บดอกล่ะคือมันเดินไม่ไปครับเพื่อนมันเดินไม่ออกครับนั่นแหละครับความหมายครับคือผมพยายามจะเก็บดอกแล้วครับแล้วเฟนิกซ์มันเปิดผมก่อนครับแล้วผมพยายามจะสวนในจังหวะนี้อยากเข้ามาโดนดูดแล้วเฟนิกซ์ก็มาเล่นแบบนี้ตัวแม่ตัวมังเข้ามาใส่ครับแล้วติด stack ขยายพยายามจะฝืนไปถึงเฟนิกซ์แล้วไปไม่ได้แบบนี้แล้วก็มาสะบัดใส่ครับทางด้านอิลูเมียครับแล้วเอลสูเข้ามาช็อกกันแบบนี้หายไปเลยแล้วไอริทำป้อมสูงแบบนี้ในขณะที่ฟลอเรนติโนกำลังจะเกิดในอีกสิบสี่วิแบบนี้จะเอายังไงกันต่อเลยครับเอาแล้วตอนนี้ก็ไม่ง่ายครับเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับจะไหวหรือเปล่าครับสิบห้าต่อแปดครับตอนนี้เขาเริ่มเสียป้อมบนไปแล้วครับสองป้อมติดในขณะที่ฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่เสียป้อมบนนะครับเป็นเหมือนภาพแรงเงาแล้วครับในตอนนี้ผมก็ได้เกิดขึ้นมาที่เรียบร้อยครับสิ่งที่เราควรจะทำตอนนี้ครับคือไปโซน dark ครับแต่ก่อนจะไปโซน dark ก็ต้องผ่านไอรีไปก่อนแล้วแต่ที่จะปาดอกครับโอ้โห flicker เลยครับแบบนี้ก็ยังไงก็ต้องรีบไปที่ด้า dark เลยครับเราไม่มีหยาดเขาไม่มี mage ครับมันก็ต้องแลกกันไปครับสี่ต่อสี่แบบนี้เจอทางด้านของไอรีครับมายืนตีปูอยู่แบบนี้ครับเหมือนจะประมาทหรือเปล่าแล้วมามีมองเห็นแบบนี้ชิงคีมาแล้วครับมาแปะแบบนี้ครับเอาละครับเก็บดอกโอ้โห โดนจูแล้วแบบนี้ชิงมาแล้วปาดอกบรรจงแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับเก็บดอกสองสองแบบนี้ครับจังหวะแรกพลาดไปจังหวะต่อไปไม่เหลือครับตอนนี้ไงต่อครับ Dark Slayer ไปของเราหรือเปล่าครับฝั่งตรงข้ามเสียหนึ่งเอาแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงครับต้องมาดูที่ Dark Slayer ครับถ้าอยากที่จะได้ดาวนี้ก็ต้องมาดู Dark ก่อนเลยครับเอาอยัางไงครับ เพื่อนเปิด Dark ไปที่เรียบร้อยครับหยานยืนลามอยู่ครับในขณะที่เพื่อนเราก็ไม่ได้มาช่วยแต่อย่างใดนะครับผมก็มายืนสกรีนให้เพื่อนนะครับเผื่อมีประเด็นจะได้ซ้อนได้ทันเลยครับตอนนี้ผมไม่อยากที่เข้าไปจิ้ม passive ใส่ป้อมบนมากเลยครับแต่พอฝั่งตรงข้ามเดินมาขนาดนี้ก็ไว้ก่อนครับค่อยจิ้มแล้วกันครับไว้ก่อนปลาหมึกโดนมาหนักมากครับเฟนิกซ์ stack แตกแบบนี้แล้วเอายังไงครับขึ้นมาเคลียร์ wave บนครับสถานการณ์ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแบบนี้แล้วหยานก็ ยังตี dark ไม่เสร็จนะครับโอ้โหตีนานจัดครับตีคนเดียวน่าสงสารจริงนะครับฉีกมาทำบนก่อนแล้วตอนนี้มีแก๊กเดินมาจะดึงครับเอายังไงครับไม้มีก็ไม่ประมาทนะครับถ้าผมแปะเข้าไปถามว่าแปะได้ไหมแปะได้ครับแต่ถามว่าออกมาได้ไหมออกไม่ได้ครับน่าจะนอนอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็รวมไปถึงการโดน shutdown ด้วยเลยครับอ่ะตอนนี้ก็มาเคลียร์ creep ครับเก็บดอกสองสองเก็บดอกสองสองอ่าประมาณนี้ครับมาดูการขึ้นบ้านกันดีกว่าครับว่าเราควรที่จะเล่นในรูปแบบไหนนะครับในจังหวะนี้ แก๊กก็เดินมาหาดึงอย่างเดียวแหละครับในขณะที่ myrmie ก็เห็นแก๊กเดินแบบนี้แล้วก็มาแปะใส่เก็บดอกมาแล้วปาดอกแล้วครับชิดเก็บดอกซ้ายแล้วย้ายไปเก็บดอกขวา skill สองปาดอกเก็บดอกสองสองจังหวะนี้หาดอกให้เจอแล้วเก็บดอกสองสองปาดอกหาดอกให้เจอไวโอเลต flicker หลบไม่เป็นไรมีดาบวีเข้าสุดปลาหมึกแทงให้แล้วก็มาใส่แบบนี้โดนป้อมตีอีกนัดเกือบโดนจบเกมก่อนประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการเล่นฟอเรนติโน่นะครับเป็นตัวที่หยิบมาชนกับ Grakk ได้ดีนะครับเนื่องจากว่าไอ้ Grakk เนี่ยมัน rank มันเกลือเหลือเกินนะครับเดี๋ยวคนอ่ะจริงๆนะมันมีวันไหนไหมล่ะที่เพื่อนๆกด rank กันแล้วไม่เจอ Grakk อะครับไม่มีเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วรู้ไว้ก็ดีครับเพื่อนๆว่าฟอเรนติโน่สามารถแก้ Grakk ได้แบบ ดีดีมากๆเลยครับถ้าให้แนะนำอีกตัวหนึ่งก็เป็นพวกเยน่าเนาะนะครับเพราะว่ามันมีการสลับดาบกับสถานะนะครับส่วนพวก murad อะไรอย่างเงี้ยโดน Grakk แน่นอนครับส่วนอีอะไรเขาเรียกนะไอตัวอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะครับสกัดเออสกัด ulti มันแค่การสถานะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดน Grakk ดึงมันก็มันก็โดนนะครับอ่านะถ้ากด ulti ไม่ทันมันคือมันก็โดนแหละแต่ว่าสกัดมันก็ถึกอะนะครับก็แนะนำเป็นสามตัวนี้ถ้าเกิดว่าเจอเออทางด้านของ เออ Grakk อะไรเงี้ยนะครับส่วนส่วน mage ก็อีลูเมียก็ดีครับเพราะว่ามันมันขัดตอน Grakk ดูดได้เนาะกด ulti ลงหัวอะไรเงี้ย ตุ้มดูดมันก็จะหลุดนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมไม่แนะนำต่อแล้วกันทุกคนวันอื่นอะไรเงี้ยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไม่เหลือคลิปให้ทำนะครับขอบคุณมากครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยคนดูลืมไปฝากกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เวลาเติม RoV อย่าลืมเติม Clever Pay ใส่ myrmie ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เบสด้วยนะครับเขา support เบสดีมากๆเลยทุกคนฝากใส่ Code myrmie ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนเติมเกมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตามเบสด้วยนะครับเราจะได้โล่เงินไปด้วยกันนะครับแล้วคนดูจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ดูนะครับไว้เจอกันครับ